แป๊บโอเค
สอง บอก2 2
สาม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 
มาต่อมาต่อ
เอ้าออกทำไม
ไอ้เฮียนี่มัน2 2 3/3ดิ
3/3 เอ้ย 3/8
แล้วสามเหรอ
3/8ดิ
ขี่ละขี่ละ
3/3
3/8 3/8
เล่นกี่คนเนี่ยทำลงเนี่ย
ลุมมึงอ่ะ
พี่ย้ายมันขึ้นไปดิลุมมึงอะ
ฮะโอ้ลุมกูก็ใช้ป้อมไม่ได้หลายป้อมมันดีนะเนี่ย
2 2อย่าป้อมแรง
โอ้โห
มึงชิงโคยิงเป็น200ไอ้
เออ
สี่
สัตว์เติมมาโว
สามสามป้อมสามป้อม
ชิ
สี่ป้อมดีกว่าวะหน้าพอดี
นึกสภาพตอนแพ้ปั๊บ
อืม
แบบนอนอนาถกันแบบสุดยอดอะ
สี่สามตัว
ม่อนปะเรามาลุยกับไอเฮียนั่นกันเถอะไอเฮียไม่ต้องเก็บ SP แล้วเก็บหน่อยก็ได้
ไม่เก็บเลยหรือ
เก็บพี่กันเหรอ
ไม่ดิ มึงอย่าสร้างหุ่นป๋องนี่ไอเฮีย โอ้มีทีนึงไปล้มแล้วพี่ เบิร์ดอยู่ไหนพี่เดินวนทำเฮียอะไรพี่
เอาเลยเต็มที่เอาให้หนุก
ไอเฮียมอนทำควยอะไรเนี่ย
เออ ลาก่อนทุกคน
ไอสัตว์ชิงโคลาก่อน ลาโลกเลยไหมล่ะมึงไอสัตว์ชิงโคที ไม่ตาย สุดยอดเก่าแล้วเพื่อน
ผมนี่ใบแว้นนะครับใบแว้นครับ ให้มันรู้ซะมั่ง
ให้มันรู้ซะมั่งว่ากูไม่กล้าเข้า
ใช่กูก็ไม่กล้า กูได้เข้าไปในสมรภูมิรบมาแล้ว
เออจรวดทำอะไรวะ จรวดอะไรเนี่ย
โอ้โหยิงแบบ
เอ้ย หุ่นมาวิ่งหุ่นมา
หุ่นมาวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วชิว
สนุกจริง
ไอ้เกียร์ช่วยด้วย
ช่วยคุยอะไรล่ะสัตว์ทุบหุ่น
โอ้ตอนนี้เปิดซับกันเรียบร้อยแล้วครับเปิดซับเปิดซับ
ใช่ครับผมซับหมาแล้วครับว่าวแดกด้วยครับ เนี่ยแม่งไม่มีคนทำมันล้มอ่ะม่อนจัดการดิม่อน
แป๊บนึงครูดาวอยู่
พุ่งเข้าไปแล้ว
พุ่งเข้าไปเลยเหรอพี่ พุ่งเข้าไปเลยเหรอพี่
พี่
นะจังหวะนี้ขอซับก่อน
ป้อมตรงกลางกับป้อมนึงได้ป่าวะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ได้
มันมีป้อมมันมีป้อม
มันมีป้อมเราต้องถอยก่อน
ไม่ล้มอ่ะ
ของกูเนี่ยล้มแน่นอนเอาไม่ล้มไอ้
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ป้อม
เหี้ยพี่
วิ่ง
ป้อม
ออก
เกือบเละเกือบเละ
ม่อนอย่าตายม่อนมึงอย่าตายด้วยม่อนมึงตายนี่หมาเลยนะ
มาไม่กลัวละ มาเหอะป้อมก็ป้อม ทำไมอ่ะ
เนี่ย มีเฟิร์สจัดหนัก
อุ้ยมันยิงเข้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ระเบิดอะไรเฉียวเฉียวหน้าไปแป๊บ
ป้อมก็ป้อมอีกอะ
เมื่อกี้นาปาล์มลงครับพี่น้อง หุ่นป้องมาหุ่นยายาเฮียไม่มีคนทำมันล้มอ่ะไม่มีใครทำมันล้มไม่เอามันไม่ได้ไหม
เจ้าเออหุ่น
เอามันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นผู้ชาย
ไอ้สัส
เอ้ยจะตายจะตาย
เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว
จะตายแล้วจะตายแล้วกลัวจะตายแล้วหุ่นมันมานะ
พี่อนุบิดพี่มันช่วยผมได้ไหมเนี่ยอนุบิดพี่เนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้อนุบิดใครอนุบิดมัน
อันดูพี่ใคร
พี่จัดดิเอ้ยพี่อย่าเสียชีวิตดิ
เออ
ว้า
พี่โอ้
เฮือ
โหพี่เอ้ย
เลือดมันเหลือเท่าไหร่วะเกียร์ดูดิเลือดมันเหลือเท่าไหร่
ไอ้เหี้ย 200 200 200 200 200
ตัดมันเออตัดมัน
เอ้ยเพื่อลูกเมียอ้าวเฮือ
เออ อีกนิดนึงร้อย
101 101 101 101
เอาเด้อ
เพื่อลูกเมีย
อย่า ยิงกูอย่ายิงกูอย่า
เฮือ รักแมวไอ้เหี้ย
ตับแมว
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าไอ้เหี้ยอย่า
เกียร์เล่นเลยไทยทงเลยทัน
ไอ้สามคุย
มึงพุ่งไปไหน
กูพรุ่งนี้ไอ้เหี้ยโอ้ shit
ใจเย็นหนูใจเย็นใจเย็น
โอ้
โดนทุบ
ไม่มึงอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงอย่างนั้นอย่า
68 68
บักหำ มึงกลับมานี่มึงวางระเบิดทำเหี้ยอะไร มึงมานี่ มึงใจเย็น ไอ้เหี้ยตัวตามกูนี่ก็ตามดีจังเลยระเบิด2ชุดอีกไอ้ห้าม ห้าม
พลิก
ห้ามไปไม่ทัน ไปไม่ทันกูวิ่งแล้วโอ้ย
มา
โอ้ย จุกแดกไปค่ะ เชี่ยเชี่ยโอ้
ตาย
โอ้ บอกแล้วไม่ไหวไม่เชื่อ โอ้
เออ
อีกนิดเดียวเองกูไม่ล้มนี่แม่งน็อกแล้วนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
หาว ไอ้เหี้ยเลือดเหลือ48อะจะตายอยู่แล้ว ไหวไหม เอ้ยหมามา
อ๋อ
ว้าวหมาดีใจหมาเยาเยาเยาเอ๊ะเราลองเอาแมวบ้างแล้วก็เอาไม่ได้ดิไม่ไหว เอามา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  เอามาเอาตุนเอาตุน
ตุน ลุมตุนไปเราลุมตุนกันเถอะ
ใหม่เปล่า ใหม่เปล่า
สวัสดี
มา
พี่เฟิร์ส
พี่เฟิร์ส
ไปนี่เลย5/8
โอ้โห
ฮะ
5/8
โอ้โห
เรามาเตะลูกบอลกันเถอะ
อาแปดขอแมวเอาไปละ
เรามาเตะลูกบอลกันเถอะ
4/8อะ
เอาบ้าเอาแมวไปได้บ้ามันยิงเร็ว
4/8เลย
โอเคดิแปด
4-8 โอ้โหตายดิตายทุกคนอะ
อาถ้าแปดเหรอ หรือจะไป6/8ดีหาของหาเลือดอ่ะ
เออว่า 6-8ดิ
เออแล้วแต่
เออของอะไร ที่เกียจเรียนแนวปืนวะน่าเบื่อ
ถ้าไม่รีเป็นแมวปืนก็เวลไม่ได้นะ
เฮ้ยแมวปืน
มาดิ6/8นี่อะไรวะ
ห้าห้าไม่ใช่ไม่ใช่
สู้กับบอสใช่ไหม ทำอะไรวะ58ทำอะไรวะ
สู้กันนะห้าห้าเฮ้ยทำไมไม่เอาพี่เฟิร์สมาอยู่ฝั่งเนี้ยเองก็ชนะดิ
ยังไง กูก็แพ้ดิ คนเอาหมาเวล91อยู่
เออ
ป้อมก็
เออ
<laughs> สวยแล้วไอ้สัส
ป้อมทีก็รู้เรื่องละ
เนี่ยตั้งตรงเนี้ยให้แม่งมาเอง เราต้องหากับดักเว้ย
หัวเราะหัวเราะ
แม่งเล่นวาง
มาหัวเราะ
กับดักกันแล้วโอ้โหเล่นวางกับดักกันเรียบร้อยโอ้สุดยอด กูนี่เดินโง่ๆลงน้ำเลยครับ
เฮ้
ป้อมพี่ป้อมทั่วแมทป้อมทั่วแมท
ใช้ เดี๋ยวใช้แผนซีแป๊บ
ป้อมทั่วแมท
ป้อมทั่วแมปตายห่ากันพอดี
โหไอสัตว์ไอ้เหี้ยอะไรมาวะน่ะ
ตัวนี้แหละไอ้เหี้ยว่าวแดกไอ้สัตว์ มึงอะอย่าอยู่เลยตุน
<laughs>
กูจะต้องเก็บมึงตัวแรกเลยเหี้ยตัวอันตราย
โอ้โหไอสัตว์แล้วถึงก็รอก่อนเลย
ตาย
ตัวอันตรายกูต้องเก็บมันก่อน <laughs> เดี๋ยวเห็นอะไรแวบๆอยู่ตรงนู้น เห็นอะไรแวบๆดาบเป็นสี
ไอ้สัตว์เฮ้ย
เห็นอะไร เห็นอะไรดาบเป็นแสงเดี๋ยว
เกียร์อยู่ไหนวะ
พี่เฟิร์สโดนเล่นแล้วพี่
<laughs>
พี่โดนเล่นแล้วพี่
ทำไมกูยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยอะแล้วเกียร์อยู่ไหนอะ
เออ
กูไล่ตูดพี่เฟิร์สอยู่
แล้วอยู่ตรงไหนเอ้ยเจอแล้ว
แน่จริงก็เข้ามา
ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วยตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นภาพอนาถของใบ ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ย
เชี่ยว้าว
มาเลยมาพี่เฟิร์สอะ
กูเห็น
อืม
มาเลยมา200
ไอ้สัตว์
เรียบร้อย
เละ
แจกอีกทีนึง
เรียบร้อยเย
เละ
โอ้โหไอ้มอนลัดไอมอนลัด
แจกอีกทีนึง
last shot
ไอ้มันละ หมูเดินตามตูดพี่เฟิร์สติดติดไอ้เหี้ย
ทำไมตุ่นเจอหมาตุ่นแพ้เหรอ
เออดิเชี่ยดูหมา
ไอ้เหี้ยมันปักป้อมกูแม่งพุ่งใส่ตายไอ้เหี้ย
ป้อมแป๊บเดียวก็แตกแล้ว
เอ๊ะแล้วมันวันนี้ก็เออก็ไม่โกง
เออ ไม่